นิทานเรื่อง ใจที่มั่นคงของแก้ว กาลครั้งหนึ่ง ในเมืองใหญ่ มีหญิงสาวชื่อแก้ว เธอเป็นเด็กสาวผู้ยากจน และต้องทำงานเป็นสาวใช้ในบ้านของเศรษฐีใจดี ชื่อคุณหญิงบุญมี แก้วเติบโตขึ้นมาอย่างลำบาก แต่เธอเป็นคนซื่อสัตย์ มีจิตใจดี และมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ที่แก่ชรา แก้วตั้งใจทำงานหนักเพื่อส่งเงินกลับบ้านเลี้ยงดูครอบครัว วันหนึ่ง ขณะที่แก้วกำลังทำความสะอาดบ้าน เธอบังเอิญพบสร้อยทองคำเส้นหนึ่ง ในห้องของคุณหญิง แม้ใจของแก้วจะคิดถึงความจำเป็นที่บ้านต้องใช้เงิน แต่เธอรู้ว่าการเก็บสร้อยเส้นนั้นไว้เองนั้นเป็นสิ่งที่ผิด แก้วจึงนำสร้อยไปคืนคุณหญิงทันที คุณหญิงบุญมีรู้สึกประทับใจในความซื่อสัตย์ของแก้ว และมอบรางวัลให้เป็นเงินเล็กน้อยสำหรับความซื่อตรงของเธอ ไม่นานหลังจากนั้น มีเพื่อนสาวใช้คนหนึ่งชื่อน้อย ชักชวนแก้วให้ช่วยกันขโมยของในบ้านไปขาย น้อยบอกว่า เราสามารถเอาเงินนั้นไปใช้ในชีวิตสุขสบายได้เลยนะแก้ว แก้วก็จะมีเงินส่งเงินกลับบ้านด้วยนะ แต่แก้วกลับปฏิเสธทันที และเตือนน้อยว่าการทำผิดย่อมส่งผลเสียกลับมาเสมอ แม้น้อยจะโกรธและมองแก้วเป็นคนขวางทาง แก้วก็ยืนหยัดที่จะไม่หักหลังเจ้านายของเธอ เหตุการณ์ทดสอบจิตใจยังคงไม่จบลง วันหนึ่ง คุณหญิงบุญมีประสบปัญหาทางการเงิน บ้านแทบจะถูกยึด และต้องลดค่าใช้จ่ายลง คุณหญิงจำใจบอกกับแก้วว่า อาจจะต้องเลิกจ้างเธอ เพราะไม่สามารถจ่ายค่าจ้างให้เธอได้อีกต่อไป แก้วกลับตอบอย่างจริงใจว่า ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันยินดีช่วยงานคุณหญิงจนถึงที่สุด แม้ไม่มีค่าจ้าง ดิฉันยังคงซื่อสัตย์และขออยู่เคียงข้างคุณหญิงค่ะ คุณหญิงบุญมีซาบซึ้งในความกตัญญูและซื่อสัตย์ของแก้ว จึงได้เก็บเงินไว้ส่วนหนึ่ง และมอบให้แก้วไปเปิดร้านเล็กๆเป็นของตัวเอง พร้อมกับสอนว่า ความดีที่แก้วมี จะนำพาให้ชีวิตของแก้วรุ่งเรืองในวันหนึ่งนะ แก้วจึงใช้ชีวิตด้วยความขยันซื่อสัตย์และกตัญญู จนร้านเล็กๆของเธอเติบโตและประสบความสำเร็จ เธอไม่เคยลืมบุญคุณของคุณหญิงบุญมี ที่ให้โอกาสเธอในวันนั้น นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ ความกตัญญูและความซื่อสัตย์เป็นคุณค่าที่นำพาชีวิตให้ไปสู่ความเจริญ และมีผู้สนับสนุนในยามยากลำบาก การยืนหยัดในความดีจะทำให้ได้รับผลตอบแทนที่งดงามในชีวิต